สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง พี่เวียร์อวดโฉมหน้าลูกชายทั้งสอง เบลล่าชอบใจจนต้องเม้นแซว เปิดตัวต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้าน สำหรับพระเอกมาดเข้ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ หวานใจของนางเอกสาวเบลล่าราณี โดยสุนัขน้องใหม่ตัวนี้มีนามสุดเก๋ว่าเจ้าดำรง และมีตัวสุดที่รักก่อนหน้า อย่างพี่เว ซึ่งดำรงและพี่เวเป็นพี่น้องกันแท้ๆล่าสุดช่วงกักตัวอยู่บ้าน หนุ่มเวียร์ก็ไม่เหงาเพราะมีลูกชายทั้งสองตัวเป็นเพื่อนเล่น พร้อมเผยภาพน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ชมกัน ขณะที่หวานใจคนสวยเบลล่าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าดำรงยิ้มหวานจัง ด้านหนุ่มเวียร์ก็รีบตอบกลับสาวเบลล่าทันทีว่างงเหมือนกันคุณ นึกว่าบีเกิลยิ้มไม่เป็น ดูพี่เวียร์สินิ่งสุด